พี่แน่ใจนะคะว่าคนท้องทำได้
ได้สิครับ ไม่งั้นผัวเมียเขาจะทำยังไงกันนะท้องตั้ง9 เดือนเลยนะ มันแค่ต้องใช้ท่าที่มัน เหมาะสมแค่นั้นเองอะ
พอดีน้องพลอยอาการกำเริบอะค่ะ แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วไม่มีอะไรน่าห่วงแล้ว
คุณพ่อ พลอยหายใจไม่ออก
จะไปไหนคะพี่ทิน
โทษทีนะพอดีน้องพลอยยังไม่สบายอะนะพี่ขอไปก่อน
แต่เมื่อกี้แม่เขาก็บอกว่าโอเคแล้วนี่คะ จะกลับไปทำไมอีก
คือถ้าพี่ไม่กลับไปอะน้องพลอยเขาไม่ยอมนอนไง แล้วถ้า อาการเขากำเริบอีกจะให้ทำไงอะ
แม่เขาเป็นหมอทั้งคนนะคะพี่ทินไม่ต้องกังวลหรอก
พี่เป็นห่วงลูก นะเข้าใจพี่หน่อยนะ พี่ขอแค่กลับไปก่อนแล้วถ้าน้องพลอยเขานอนเมื่อไหร่นะพี่จะรีบกลับมาเลยโอเคนะ
แล้วพี่ไม่เป็นห่วงเคทกับลูกบ้างเหรอคะ
เคท ห่วงสิ ดู ลูกพี่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะ ลูกพี่ทั้งคนเลยนะเคท
งั้นก็ไปเลยค่ะ แต่เคทไม่สัญญาว่าพี่จะได้เจอเคทกับลูกอีกหรือเปล่า
อย่าใช้อารมณ์สิ เคทเป็นคนที่มีเหตุผลกว่านี้นะ แล้วเราก็คุยกันแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่เอาเรื่องลูกมาขู่กันนะ
ก็ถ้าพี่ไม่เห็นความสำคัญของเด็กคนนี้เราจะให้เขาเกิดมาทำไมล่ะคะ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ นี่เคทช่วยทำตัวให้เหมาะสมกับคนที่กำลังจะเป็นแม่ได้ไหม
เออเคทมันเด็กไม่มีความคิดแบบนี้แหละ ไม่เหมือนเมียพี่ที่เก่งฉลาดสูงส่งนั้นหรอก
โอเค พี่ต้องไป